สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ กับช่องสมาคมคนรักตัวเลข V2 นั่นเองนะจ๊ะ
The night that we met, back at the party, you sat on the bed.
หลังจากที่ห่างหายไปนานนะจ๊ะ ห่างหายไปแบบโดนบ่ได้ลงคลิป เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีเวลา
If I don't, then
แล้วก็บวกกับ
see how it goes. Left me
ช่องของเรานะจ๊ะ ทั้ง V1 ไปทั้งอะไรวะ ไม่มีลิมิต ชีวิตชอบแทง
Oh, how she left me with no damn place.
ไอคนรักตัวเลข V2 โดนแบนจ้ะ แบบมันไม่ให้เราลงคลิปประมาณ2อาทิตย์ ช่องไม่มีลิมิตอ่ะ2อาทิตย์แล้วก็ช่องนี้1อาทิตย์ เพราะว่ามันบอกว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์นะจ๊ะ ละเมิดลิขสิทธิ์โอ้ยบ่แม่นละเมิดลิขสิทธิ์ละเมิดอะไรวะเขาเรียกทำผิดกฎเหตุผิดกฎ YouTube มันบอกว่า YouTube ได้นำวิดีโอของคุณออกแล้ววะซัน สวัสดีคุณสมาคมคนรักตัวเลข V2 ทีมงานของเราได้ตรวจสอบเนื้อหาของคุณและพบว่าเนื้อหาดังกล่าวละเมิดนโยบายเกี่ยวกับการขายสินค้าควบคุมพะนะ เราได้นำเนื้อหาต่อไปนี้ออกจาก YouTube แล้ววะซานแต่ก่อนมันก็บ่เป็นอย่างเด้แต่ก่อนมันก็ไม่เป็นอะไรบัดนี้มันลงมาเป็น ไม่รู้เพราะอะไร คลิปโดนลบเยอะมาก จนแบบว่ามีกำลังใจเสียคลิปอีกต่อไป มันแบบถูกลบหลายแห้ง ลงบ่ได้ก็ลบ ส่วนใหญ่มันจะลบคลิปที่ลงใหม่ของเดือนประมาณกรกฎามันสิลบ แต่ว่าไอ้ย้อนหลังไปหามันบ่ลบ เพราะอะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน มันไม่ลบ โอเค วันนี้มีข่าวมาบอก มีกลุ่มนะจ๊ะ กลุ่มบาร์จ้า เดี๋ยวพาเบิงมีมาสักพักก็แหละ แล้วเขาไปอยู่ในกลุ่มโดนเติบแล้ว ประมาณ2อาทิตย์ได้มั้ง หลังจากที่โดนบล็อกไปนั่นแหละจ้ะ ดิฉันก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะ นี่กลุ่มแตะขอบฟ้าของเจ๊กวงเหมือนเดิม
I'll be fine, I'm just out of my mind. Long nights with no sleep, thinking about you and me. I'm okay.
เป็นกลุ่มนำเล่น กลุ่มนำเล่นถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มาเดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่ม แล้วสิขออนุญาตเพิ่นดึงเข้ากลุ่ม นี่นำเล่นมาพักกันได้เงินมาหลายวันแล้วนะทุกคน ได้เงินมาหลายมือแล้วนี่ ใส่ละ นี่น้ำเงิน นี่ห้องนั่นห้องนี่เขาก็คุยกัน หลายหัวดีก็หัวเดียวเด้อ ดีก็เขาไปเล่นผู้เดียวนี่ เห็นไหม เดี๋ยวสิเอาตัวอย่างให้เบิ่งเดี๋ยว
You said I'm next. My only talent is making you stressed. I know that I'm not at my
นี่สมมติว่านี่ ส่วนใหญ่หลักๆเจ้าของกลุ่มเป็นเจกวงเนาะเราก็สิพามาแทง อย่างต่ำวันหนึ่งเขาจะนั่งพอดวะเขาจะนำเล่นประมาณ 4-5 รอบต่อมื้อแล้วแต่ว่า ไผสิอยากเล่นตอนใดสมมุติว่าเจ๊กวงไม่ว่างแบบจังซี่ ก็ถ้ามีคนอยากเล่นเขาก็สิมาชวนกันในนี้ก็สิชวนกันเล่นจังซี่นะนี่อย่างเช่นนี่ เจ๊กวงสิว่าแดงนี่เมื่อคืนนี่3 ทุ่มฉันก็บวกนะจ๊ะ นี่ แดงเขาก็ลงแดงไปที่ล่ะนี่เห็นไหมออกแดงสวยข่อยก็ว่าสิตัว ห้องนี้มันปิงปองเนาะ นี่ ก็ลงน้ำเงินนี่นองอก็คือน้ำเงินน้ำเงิน แล้วก็มา นี่ออกน้ำเงินเขาก็เย่ก่อนเขาเด้เขาไม่ในแคปมาเพราะ เราก็แทงเนาะก็ประมาณนี้แหละ ก็ภาคคนบวกหลายด้วยล่ะ เอาที่แน่ๆตั้งแต่อยู่ในกลุ่มนี้ฉันเคยเสียเงินครั้งเดียวจ้ะ
Realize everything you ever knew and everything
ครั้งเดียว
ever had in love is gone. I'm okay.
เมื่อคืนนี้มีกิจกรรมนำใช่ล่ะกิจกรรมวงล้อนะจ๊ะ ก็คือกิจกรรมวงล้อ จะเป็นการเติมเงินเข้าไป500คือ500แล้วก็แจ้งยูด ก็จะแจ้งยูดเข้าไปเขาก็จะเอาใส่วงล้อก็สิหมุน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 ไปถึงยูดไผผู้นั้นก็เสียเงิน100 บาทจ้ะเมื่อคืนนี้เขาก็เล่นกัน กิจกรรมวงล้อเนาะนี่เวลามีคนมาแทงนี่ห้องไหนนี่เขาก็สิบอกห้องนั้นห้องนี้เนาะ
Other man, and if I ever saw your face, and I
นี่เดี๋ยวเมื่อคืนนี้
would never bat an eye because you
ฉันเกือบได้เด้อจ้าเมื่อคืนนี้
an epiphany. I don't think you really listen.
นี่รอบแรกเกือบได้ค่ะวะ
I swear to God that will
นี่แหละก็จะประมาณนี้
trying to be friends with me.
ตอนนี้สมาชิกยังไม่เยอะนะแค่39 คน 39 คนเพราะว่ามันจะเปิดใหม่เนาะ ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์มาได้เดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มด้วยจ้าเหมือนนี้มาแจ้งข่าวแค่นี้ละแล้วก็จะมาพูดถึง สามารถเบ็ดตอนนี้เปิดใช้งานแล้วนะจ๊ะเปิดระบบใหม่แล้วนะจ๊ะหลังจากที่ปิดปรับปรุงไป1 อาทิตย์ เปิดใส่เมื่อวันที่1 กันยาเป็นวันแรกนะจ๊ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปดูโฉมหน้าใหม่ของเว็บสามารถเบ็ดน้ำกันโอเคบอ แล้วก็อีกคลิปอาจจะทำเป็นผ้ามาแท่งตาม กลุ่มนำเล่นนี่แหละแตะขอบฟ้าเนาะ
I'm next. My only talent is making you stressed.
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานั่นเอง สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า มาแบบรวดเร็ว